Say hi สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal Mobile เหมือนเดิม วันนี้เมย์จะมาอัปเดต patch ประจำวันที่ สอง มิถุนาคศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอเคสำหรับกิจกรรมแรกนะคะ เป็นกิจกรรม login รายวันมาถึงวันแรกเราจะได้ costume ก่อนนะคะ เป็น costume ฟรี เจ็ด วันเนาะอ่ะต่อมาที่น่าสนใจจะเป็นวันที่ ห้า นะคะ มอเตอร์ไซค์เจาะเกราะ พี ดับเบิลยู นะ อ่า cri rate ห้า cri damage สิบ ต่อมาวันที่ หก เป็นขัดไฟบวก สิบห้า นะคะ อ่า ต่อไปเป็นวันที่ สิบสอง นะคะ อ่า ขัด guardian บวก สิบห้า อ่า วันที่ ยี่สิบ ขัดเสกบวก สิบห้า ต่อด้วยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กลับมาเป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม อยู่ได้ เจ็ด วันทุกอย่างเลยนะ อยู่ได้ เจ็ด วันทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างจะเป็นกล่องสุ่มประจำสัปดาห์ อ่า เห็นเขาว่าจะมีเจาะแดงเข้ามา อันนี้ก็แล้วแต่ดวงเนาะ แน่นอนว่ามันผูกตัวละครนะคะ โอเค เราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่าอ้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวจะใส่ชุดอวกาศให้ดูก่อนนะคะ โอเค อ่า มันก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะ มีอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำที่จะพูดนะคะ ชุดนี้ อ่ะใส่กันไป ชุดฟรีก็ใส่กันไป ใครๆก็มีอ่ะ อ่ะ ใส่กันทั้งเซิร์ฟเลย ใส่กันไปเลย อ่ะ ไป ไปดูกิจกรรมต่อไปดีกว่านะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรม Dungeon Ticket นะคะ อ่า ระยะเวลากิจกรรมจะอยู่ตรงที่วันที่สองมิถุนาหกห้านะคะ ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนาหกห้า อ่ะ ก่อนเที่ยงคืนนะ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ อ่ะ รายละเอียดกิจกรรม เราจะได้รับไอเทมนะคะ ที่เอาไว้แลกใบดันทางจดหมายนะคะอ่ะในระยะเวลากิจกรรมเราจะได้วันละหนึ่งใบ อ่ะทีมงานจะส่งให้เราตอนช่วงบ่ายสามโมงหรือว่าสิบห้านาฬิกานะคะ ใบดันนี้เราเอาไปแลกตรงไหน เราก็ไปที่บัดดี้ไอก่อนเลย อันดับแรก แล้วก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะคะ อ่า ตัวนี้นะ ตัวที่ยืนอยู่ข้างของขวัญนะคะ อ่ะน้องยุย น้องยุยนั่นเอง โอเค แลกอะไรได้มั่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใบดันที่แลกได้ก็จะมีนะคะ อ่า ดันพื้นฐานเกือบทั้งหมดเลย ทั้งดันธรรมดาแล้วก็ดันอวีบนเขียวบนส้ม โอเคเนาะ อ่า ใครอยากแลกใบไหนก็มาแลกตรงนี้นะคะ ได้วันละหนึ่งครั้งนะ อ่ะ จดหมายที่ทีมงานส่งมาอย่าลืมรับก่อนเที่ยงคืนนะคะ ถ้าไม่รับก็คือหายไปเลยนะ ไม่ได้แลกเลยนะ โอเคนะคะ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมต่อไปนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมเอาลูกอมไปแลกของใส่นะ อ่ะ เอื้ออำนวยต่อผู้เล่นใหม่ เราจะได้รับลูกอมวันละหกเม็ดนะคะ ทุกวันนะ ในระยะเวลากิจกรรม เหมือนเดิมเลยตั้งแต่วันที่สองมิถุนาหกห้าจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนาหกห้านะคะ จะได้รับลูกอมตอนบ่ายสามโมงเหมือนกันนะคะ อ่ะ ถ้าไม่รับก็คือลูกอมหายเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือไม่มีลูกอมก็แลกไม่ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ส่วนของใส่ไปแลกตรงไหนเหมือนเดิม อ่ะ น้องยุยของเราที่เดิมเลยนะคะ ตรงนี้อ่านี่นะจะเป็นของใส่ของทุกอาชีพเลยนะคะใครเล่นอาชีพไหนก็จะได้อาชีพนั้นแหละก็เลือกอาชีพนั้นไปใส่คงจะเลือกอาชีพเพื่อนไปใส่ก็คงจะไม่ได้นะคะโอเค status ก็เหมือนกันหมดเลยเหมือนกันทุกอาชีพเลยนะคะหัว crit damage สามสิบหกเสื้อเลือด เอ็ม เจ็ด อาวุธ rate ห้า crit damage ยี่สิบหกถ้าเป็นดาบใหญ่เราก็คูณ double status ไปเลยนะคะแขนป้องกัน เอ็ม เจ็ด แล้วก็เท้าเลือด เอ็ม เจ็ด นะคะอ่ะทุกตัวมี Extreme สาม ดี วาย เจ็ด อ่าเป็นชุด จี สิบสอง นะคะอ่ะส่วน ดี เอ็ม หรือว่า Dark Mage จะมีชุด จี สิบ ด้วยต่อไปเป็น Item Shop Update นะคะที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี Fathom สอง แล้วก็ Fathom สามของ Dark Mage นะคะ อ่ะแล้วก็ F Factor สี่ skill ของ Dark Mage ใครอยากใส่ก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับ Item Shop Update ก็มีประมาณนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับ patch อัปเดตวันที่สองมิถุนาหกห้าก็มีเท่านี้เนาะอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ